ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำอยู่ในเกม FIFA ONLINE4 ของเราเช่นเคยครับผมทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นฟูลทีมงบน้อยนะครับผมมาถึงแล้วไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะทุกคนขออภัยด้วยนะครับ ก็พยายามอยู่หาคอนเทนต์อยู่ <laughs> ID ก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ปั้นไว้ไม่มีเวลาว่างปั้น ID ไว้ทำงบน้อยแล้วก็ ID หลักก็ไม่ค่อยได้เติมแล้วหมดตังค์ไปเยอะแล้วกับการเติมนะ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นฟูลทีมอังกฤษนะครับผมทีมชาติอังกฤษนั่นเองนะตามชื่อคลิปและปกคลิปทีมชาติอังกฤษแต่ธงชาติโครเอเชียเป็นไงล่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าตาทีมก่อนนิดนึงครับทุกคนก่อนไป ลงตะลุยแรงนะครับก็ได้นักเตะมาประมาณนี้นะผมนั่งจัดทีมมารวมๆ40 นาทีนะ นานมากนะครับกว่าจะได้ทำสำหรับปีกซ้ายปีกขวาครับผมเป็นราฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็เดวิดเบคแฮมครับผมโอ้ความเร็วสเตอร์ลิง115 116นะ speed ต้น116นะเอาเรื่องมาก status ส่วนเบคแฮมก็จะมีแบบลูกฟรีคิกลูกเปิดบอลลูกส่งอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ พลังแฝงโอ้โหเยอะมากแต่ละตัวนะครับ FP ครับใช้พอดีเป๊ะเลยคลิปนี้นะครับผมงบคร่าวๆก็ 14,000 นะทุกคนกองหน้าตัวเป้าครับผมเป็นแฮร์รี่เคนครับตามนี้ถนัด2เท้านะตัวนี้พลาดไม่ได้ครับผมไม่อยากเอาตำนานหมดทั้งทีมอะทุกคนเดี๋ยวมันจะดูแบบอังกฤษมันก็ตำนานเยอะเนาะแล้วก็ไม่อยากเอาตำนานมาเล่นทั้งทีมอะที่จริงว่าจะเอาแอชลีย์โคมาเล่นแบ็กซ้ายด้วยนะแต่ FP ไม่พอครับเลยใช้ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวอื่น ราคาบั๊กหมดไม่มีขายครับบวก1มีแต่บวก3บวก4ขายลิสเจมเนี่ยผมก็ซื้อบวก4นะเนี่ยมาตีบวก5เนี่ยกองกลางตัวรุกครับผมใช้เป็นแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับแล้วก็กลาง1ตัวครับผมสตีเฟนเจอราร์ดครับสตีวี่ครับ สตีฟโรเจอร์นั่นเองกลางตัวรับครับผมเป็นดีแคนไรส์นะครับ ประมาณนี้ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาใช้เป็นแคลนกิฟส์เหรอกิฟส์นะน่าจะอ่านว่ากิฟส์แต่ชื่อนำหน้าไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะเคแลนกิฟส์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็ลิสเจมส์ครับประมาณนี้ความเร็วค่อนข้างมีนะของตัวนี้ มีในแบบในปีของเขาอ่ะแต่ไม่ได้เร็วมากนะครับ ตามนี้เลยแล้วก็เซนเตอร์2ตัวครับเป็นริโอเฟอร์ดินานด์แล้วก็โซแคมเบลครับตำนานทั้ง2ตัวเลยนะครับ ประมาณนี้พลังแฝงครับตามนี้เลยผู้รักษาประตูครับผมใช้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับบวก5 ปี BOE โอเคประมาณนี้สำหรับฟูลทีมชาติอังกฤษงบ 14,000 M นะครับเดี๋ยวไปชมกันในแมตช์ครับผมทุกคนมาดูกันว่าเราจะสามารถตุยแรงเอาชนะคู่แข่งได้หรือเปล่านะครับจะเล่นได้ดีไหมสำหรับฟูลทีมชาติอังกฤษนะเดี๋ยวไปชมกันนะผมไปเจอกันในแมตช์ครับ แฮร์รี่เคน
และก็
โคตรเซฟ ลิสเจม
แล้วก็
สวย
จังหวะในการครองบอลไปอีกครับ
เบคแฮมถนัดสองเท้าเปล่าวะ ปั่นด้วยซ้ายเรียบร้อย
และลูกนี้ยิงเลยครับ
เกือบเสียแต่ไม่เสีย
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ปั่นโค้งๆครับ สเตอร์ลิงเติมอีกแล้วทุกคนสเตอร์ลิงเติมดีมากเชื่อเล่นดีจัดอะ
และลูกนี้เป็นการเปิดเข้าไปครับ
เบคแฮมดิ เรียบร้อย
และลูกนี้เป็นประตูครับ
ซู เบคแฮมอีกแล้ว2ประตูแล้ว
อีกแล้วครับ
ไปเบคแฮมเฮลิเคน เฮลิเคนวิ่งว่าไง ไม่มี สเตอร์ลิงมาอีกแล้ว
ครับมีทั้งเวลาทั้งโอกาสและเขาก็ยิงเลยครับ
สเตอร์ลิงมาอีกแล้ว
ไรมสเตอร์ลิงทำได้ครับ
โอ้โห สเตอร์ลิงมาแล้วสเตอร์ลิงแม่งเล่นโคตรดีแต่ยิงเกือบโดนเซฟนะ
แฟรงค์แลมพาร์ด
เฮลิเคนเติมไม่ล้ำนะ
น่าจะได้เลยครับ
ไม่ล้ำนะ ไม่ล้ำนะเรียบร้อยครับโอ้โห
แล้วก็เป็น แฮร์รี่เคนทำได้ครับ
แฮร์รี่เคนหมวย ไปสเตอร์ลิงสเตอร์ลิงเติมดีมากแต่แบบเมื่อกี้แล้ว แล้วแฮร์รี่เคนเข้าแบบนี้เรียบร้อยครับ
แฮร์รี่เคนทำได้ครับ
ยิงแบบยัดเลยแฮร์รี่เคนคมอยู่แล้วครับตัวนี้ แต่ยิงปั่นอาจจะไม่ค่อยดีนะสำหรับแฮร์รี่เคนนะผมว่านะ เท่าที่ผมเล่นแฮร์รี่เคนมาหลายๆปีนะทุกคน ผมมองให้แฮร์รี่เคนไม่เหมาะกับลูกปั่น ไม่เหมาะกับแบบยิงเต็มข้อเอาจริง เราแย่งได้จังหวะนี้
ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ และลูกนี้ยิงเลยครับ
ยิงนี่เห็นไหม เห็นไหมอันนี้ยิงลูกปั่นนะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย บอกแล้วแฮร์รี่เคนมันไม่เหมาะกับลูกปั่น อันนี้ผมลองให้ทุกคนดูนะ อย่าทำตามนะ เสียโอกาสนะ โอเคดีแคนไรส์ แฮร์รี่เคนไปอีก
เอาละครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว
ดูลองยิงด้วยซ้าย
และเขาก็ยิงเลยครับ
โดนเซฟ
แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคน โอ้โห
และลูกยิงผู้สาประตูพุ่งไปเซฟได้เลยครับ
โจฮาร์ด เชี่ยโคตรเซฟ สเตอร์ลิงโยน แฮร์รี่เคน ไม่ถึง โซแคมเบล โอเค เอ้ย ฟาวดิ เอาฟาวเอาฟาวสวยใครปั่นดีวะ
จังหวะนี้พวกเขาเสียบอล
ฟรีคิกเบคแฮมปะ ต้องเบคแฮมปะ เบคแฮมปะ ต้องเบคแฮมไหม โค้งเปล่าวะ เบคแฮมยิงโค้งเปล่าวะ ลองดูทุกคน อู้ยิงโคตรโค้ง
ตอนนี้พวกเขาได้ประตูขึ้นนำแล้วครับจากฟรีคิกที่สวยอย่างนี้นะครับ
<laughs> ฟรีคิกเข้าอีกแล้วโอ้โหแม่ง
ทั้งผู้รักษาประตูและแนวกำแพงหมดสิทธิ์จริงๆครับ
โคตรเอาโอ้ดีใจนานดีใจนานไม่ได้ ไม่ได้ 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 เพื่อน ไม่ได้ ไม่เอา ขอโทษเพื่อน เมื่อกี้กำลังตะลึงกับลูกยิงของเบคแฮมอยู่ แม่งโคตรโค้ง โอ้โห ดูดิ โอ้โห โคตรชัดจังหวะเนี้ย โอ้โห มันจะยิงฟรีคิกเข้าทุกนัดเลยไม่ได้นะ อเล็กนะ เดี๋ยวคนดูเบื่อนะ คนดูบอก เอ้ย สอนยิงฟรีคิกหน่อย สอนยังไงวะ
ลูกนี้เขาทำได้เยี่ยมครับ
ไม่รู้ว่าจะสอนยังไงนะ ใครอยากให้ผมทำคลิปสอนก็คอมเมนต์บอก คอมเมนต์มาเยอะๆนะทุกคน
สตีเฟนเจอราร์ด
ไปอีกแล้ว สเตอร์ลิง สเตอร์ลิงมาอีกแล้ว
น่าจะผ่านไปได้นะครับ
ยิงเองเลย ยิงเอง เรียบร้อย
และลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้โห ยังตะลึงกับลูกยิงฟรีคิกยังไม่หายเลยทุกคน เฮ้ย แมตช์ที่แล้วก็ยิงฟรีคิกเข้านะ ไม่ใช่แมตช์ที่แล้วดิ คลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วผมก็ยิงฟรีคิกเข้านะ
และตอนนี้มีประตูที่สวยงามเกิดขึ้นให้เห็นไปแล้ว
มาคลิปนี้อีกอะไรวะเนี่ย มันจะเกินไปเปล่าวะ บอกแล้วว่าผมเทพเจ้ายิงฟรีคิกทุกคน ไม่ได้โม้นะครับผมอาจจะเล่นไม่เก่ง
สตีเฟนเจอราร์ด
อุ้ย อุ้ย พูดไม่จบเลยเสียบอลละ
แฮร์รี่วิงส์
ชน สวย ผมอาจจะเล่นไม่เก่ง แต่ลูกยิงฟรีคิกผมเฟี้ยวบอกเลย
แฮร์รี่เคน
ไป แลมพาร์ด low shot ไปหนึ่ง
และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
ไม่ได้อีก
ประตู
โจฮาร์ดแม่งเอาเรื่องว่ะ เบคแฮมส่องไกล อู้หูเกือบเข้าเชี่ย
ยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับกระดอนตกลงมา
เทพเจ้าหน้าหล่อดีแคนไรส์ ว่าไง
เป็นเซฟที่สุดยอดจริงๆครับ
ตรงตัว แม่งโคตรมัน อังกฤษเล่นโคตรมันทุกคน
อาจจะมีสิทธิ์ผ่านลูกนี้เข้าไปแล้วครับ
โอ้โห เปิดกากมาก เปิดกากมาก ถนัดขวาจริงปะเนี่ย สเตอร์ลิง เชียร์ไปแล้ว เอาไบรตัน น่าจะฟูลอังกฤษเหมือนกันนะเนี่ย ดูทรงเนี่ย แต่เป็นบวกหนึ่งทั้งทีมนะ โอเค กิฟส์ จะไป
แฟรงค์แลมพาร์ด
เฮลิเคนเติม
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
โล่งๆ โล่งๆครับ แฮร์รี่
และ ไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยม
เชี่ย ไม่น่ายิงเสานี้เลย เอาใหม่ อุ้ย
ลูกนี้เป็นประตูครับ
ใช่แล้วเหรอ ทำไมเข้าอ่ะหรือว่า
ได้อย่างมีสีสันเหลือเกินนะครับแล้วก็ประกบกับการเป็นผู้ชนะ
โดนโกเข้า ไม่รู้ว่าโดนโกเข้าหรือโดนกองหลังเข้านะเมื่อกี้ เฟอร์ดินานด์โอ้โห
เปิดลูกเป็นโอกาสทองของเขาครับ
โอ้โหโล่งๆ โอเคยิงตรงตัว
เซฟได้
แฟรงค์แลมพาร์ด
ไป ลูกสวน
น่าจะได้เลยครับลูกนี้ วันนี้เป็นโอกาสแบบจัดๆและลูกนี้ยิงเลยครับ
แลมพาร์ดเรียบร้อยโอ้โห โคตรคม
นี่ก็เรียบร้อยครับ
โลช็อตไปเลย 5-0 ไปแล้วครึ่งแรก หมูได้ลูกฟรีคิกแล้วแบบสกอร์ไหลเลยทุกคน ไหลลื่นเลย
ประตู
ได้ลูกฟรีคิกแล้วแบบสกอร์ไหลลื่น เอาเรื่อง เอาเรื่องเกิน
แฟรงค์แลมพาร์ด
อ่ะ ได้เฉย ว่าจะให้เฮลิเคนนะเมื่อกี้ สปีดต้นเบคแฮมไม่ค่อยมีนะ
เอาละครับโอกาสเหมาะแล้วครับ
เฮลิเคนหมวยเรียบร้อย
ได้ แล้วก็เป็นลูกที่เหลือเชื่ออีกครั้งจากแฮร์รี่เคนครับเปลี่ยนแกนไปเลยครับ
เอียงเอียงครับโอ้โห เอาเรื่อง
สตีเฟนเจอราร์ด
เชี่ยล้ำปะวะ
แล้วก็
เอ้ย ไม่ล้ำนะแม่งเฮลิเคนแบบ
ไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไปได้เยี่ยม
วิ่งลงเลยอะทุกคน
มีตัวประกบเข้ามาครับแต่เขาทำ
เบคแฮม สตีเฟนเจอราร์ดโอ้โห
สตีเฟนเจอราร์ด
ไม่ตรงได้ไงวะ
บอลพุ่งไปแล้วก็มาไม่เข้ากรอบครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เฮลิเคนแม่งเอาเรื่องจัดอะมันเหมือนวิ่งไปแล้วแบบล้ำหน้า เฮลิเคนวิ่งย้อนปุ๊บเลยอะ ติกริยาเอาเรื่องว่ะ
สตีเฟนเจอราร์ด
การหาช่องแบบโคตรเอาเรื่องอะไปอีกแล้วเฮลิเคน
โอ้ผ่านไปได้แล้วครับ
ปั่น อื้อหือ มันปั่นไม่ค่อยดีอะ
ครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
อุ้ยไม่ล้ำนะ เฮ้ย หาช่องเอาเรื่องว่ะเฮลิเคน แต่ต้องซื้อมาแล้ว
ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ
ฟูลทีมเลสเตอร์ไอดีหลัก
และเขาก็ยิงเลยครับ
ฟูลทีมเลสเตอร์ไอดีหลักเรียบร้อย
ลูกนี้ก็เรียบร้อย
แฟรงค์แลมพาร์ด เฮ้ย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 
เซฟลูกนี้สุดยอดในทวารจริงๆครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเฟอร์ดินานด์ยืนอยู่หน้าแม่งหม่งไม่โดนได้ไงวะ ไป อุ้ยอุ้ยแม่งท่าหม่งพิสดารว่ะ ท่าหม่งพิสดารว่ะ ไปสเตอร์ลิง
สเตอร์ลิง
อู้รถหลุดเลยครับ เกมสวน
น่าจะได้เลยครับลูกนี้
เรียบร้อย แฟรงค์แลมพาร์ดโอ้โห
แฟรงค์แลมพาร์ด
แปรๆครับเรียบร้อย
นี่ก็เป็นประตูที่ 3ของเขาในเกมนี้นะครับทำแฮตทริกไปได้แล้วครับ
แลมพาร์ดโอ้ดูดิ 20 นาทียิงไป4 ประตูแล้ว
แน่นอนว่าเป็นเกมแล้วครับ
เกมนี้อุกชะกันมากทุกคน
ถ้าจะจำกันได้ครับเราก็เคยเห็นเขายิงประตูในลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับ
เพิ่ง 20 นาทีแม่งยิงกันไป 4 ประตูแล้ว ไปแลมพาร์ดมาอีกแล้วแลมพาร์ด
ถ้าแบบนี้ครับ
เอาละครับ
แลมพาร์ดเรียบร้อย
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอ้โห โคตรคม
ลูกนี้
ไปอีกแล้ว แลมพาร์ด แลมพาร์ดว่าไง
แคม
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
โอ้โหเปิดบอล เชียร์เบคแฮมเปิด
ตู
เชียร์มาก
แต่ลูกนี้ได้เยี่ยมครับ
ขนาดขวาแล้วเนี่ย แต่ลูกฟรีคิกให้อภัยได้ครับผมได้ไฮไลท์แล้วคลิปนี้
เขามงต่อให้เพื่อนได้ดีครับ
<laughs> ไม่เอาอะไรมากแล้ว แลมพาร์ดมาอีกแล้ว
มาเป็นโอกาสเลยครับ
โล่งๆ สตีเฟน เจอราร์ด
ลูกนี้ทำได้อย่างยอด ก็ยังมีเพื่อนทีมนะครับรออยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ
เปิดโคตรแม่น ทีอย่างนี้เปิดโคตรแม่นไปอีกแล้วแฮร์รี่เคน แฮร์รี่เคนเรียบร้อยโอ้โหยิงทุกนัดครับสำหรับแฮร์รี่เคนของเรา
แฮร์รี่เคนทำได้ครับ
โซแคมเบล สวย สวน
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
สเตอร์ลิงว่าไงสเตอร์ลิงไปอีกแล้วสเตอร์ลิงเติมอีกแล้ว
สเตอร์ลิง
สเตอร์ลิงโอ้โหเข้าเยอะเลย
บอลผ่านมาแล้วครับ
ต้องรีบปัดต้องรีบตัด
และจังหวะนี้เขาได้ลุ้นเลยครับ
เรียบร้อย
โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ
<laughs> ต้องรีบปาดหน้าเค้กครับ ลองปั่นมุมไหมเอาเบคแฮมมาปั่นมุมดิ ผมเคยปั่นมุมเข้าอยู่หลายครั้งอยู่ ประมาณนี้องศาประมาณนี้ เบคแฮม อุ้ยอุ้ยเกือบเข้าแล้วนะ โค้งไป
ขึ้นไปได้สุดเลยทีเดียวนะครับเซฟไปได้ครับ
กิฟส์ไม่ออกสเตอร์ลิง
เอาละครับ ขึ้นไปครับ
แลมพาร์ดเรียบร้อยโอ้โหโคตรคม
แล้วก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
ปิดฉากพอดีครับ 8-3 <laughs> อุ้ยเล่นมันมากทุกคนแมตช์นี้นะครับ ก็ผลสรุปได้ไฮไลท์มาอีกแล้วนะสำหรับคลิปนี้ยิงต่อกันเลยนะสำหรับคลิปรีวิวทีมเนี่ย คลิปที่แล้วเป็นรีวิวทีมอะไรวะที่เราลงไปล่าสุดอะ เลสเตอร์เหรอวะฟูลทีมเลสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมเสริมทัพเลสเตอร์รายการเสริมทัพเลสเตอร์ไม่ก็ฟูลทีม 19 TOTY อะยิงเข้าเหมือนกันแล้วก็รายการฟูลเสริมทัพเลสเตอร์ก็ยิงเข้ามาคลิปนี้รายการฟูลทีมงบน้อยอีกโอ้โหต่อกันเลยนะ ยาวๆเลยฟรีคิกช่วงเนี้ยนะครับถ้าได้แบบฟรีคิกระยะหวังผลคือแบบพลาดยากนะสำหรับผมนะเอาจริงคือพลาดยากครับผมถ้าใครโดนผมยิงฟรีคิกนะยิงฟรีคิกง่ายมากสำหรับผมนะถ้าใครอยากให้ผมสอนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับผมทุกคนก็ใครชอบตัวไหนในคลิปนี้นะคอมเมนต์ด้วยส่วนตัวเลยชอบแม่ง ผมชอบทุกตัวเลยเอาจริงแต่รู้สึกว่าเดวิดเบคแฮมยังไม่เท่าไหร่วะเอาจริงนะคือเบคแฮม ในทีมอ่ะเหลือตัวเดียวเลยคือเบคแฮมยังเล่นไม่ค่อยดีเลยนะทุกคนเอาจริง นะส่วนพิกฟอร์ดแม่งก็เสียโคตรง่ายเลยเอา เสียแบบเสียประตูโคตรง่ายเลยอ่ะพิกฟอร์ดอ่ะโดนลูกปั่นแม่งคือหายเลยอ่ะประมาณนี้ทุกคน MVP ให้ยากเล่นดีทุกตัวสเตอร์ลิงก็ แบบเติมดีมากวิ่งทะลุกองหลังดีมากนะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนกลิ้งกลิ้งนะครับสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกๆคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้ว